Det var det er mig, så det, se du det? โอ้ยทุกคนค่ะ พามาเบิ่ง snow ด้วยจ้ะ เพราะว่าไอ้ ช่วงนี้
Vi har haft kælk med.
Nej, det gik ikke lege hvad til vand.
Kør ned ad skråningen.
<laughs> อู้ถึงจะเป็นอากาศหนาวกะก็เป็นบรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งจ้ะทุกคน หนึ่งล้านดวงใจสวัสดีจ้า มาเด้อมาเบิ่ง snow กับสาวพิจิตรทะเลเป็นน้ำแข็งเหมือนอะไรเห็นบ่นี่ทะเลไม่เคยหลับไหล มันจะหลับไหลจังได้
Se her, det er frossen til.
เดี๋ยวเป็นบ่ทะเลก็จะเป็นน้ำแข็งหมดแล้วทุกคน
Og snebriller på.
อู้ Ja, det duer ikke det der skib.
Skibriller.
โอ้ยทุกคนค่ะ ฮะ Fordi glas, ja. Glat, glat. โอ้โหหนาวทุกคน เออ Det min uh... Nej, det kan ikke.
Jo, du bare gå. Gå.
Det det der snart, okay.
Ja, gå, gå. Snak, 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 snak.
Ja. หนาวค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าไอ้ช่วงนี้พายุมันแรงโอ้แกhar du kamera for af billeder?
Ja, nu skal jeg strand først.
อู้ทะเลทุกคน โอ้ยตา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 ยเอาลงก่อน ลง
Ja, de kan heller ikke være.